หางที่คุ้นเคย สัตว์เลี้ยงที่คุ้นเคย แล้วก็ jetpack ที่คุ้นเคย แน่นอนครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Hungry Shark World นะท่านผู้ชมนะ โอ้โห ทุกคนคงคิดนะสินะว่าผมอะเลิกเล่นเกมนี้นะ ใช่อะผมเลิกเล่น <laughs> ผมเลิกเล่นจริงๆเลย แต่ว่าคือมันมีในส่วนของ อัปเดตใหม่ฮะก็คือมีคอนเทนต์ใหม่เข้ามาอะไรเงี้ยในเกมนี้ก็คือ มีในส่วนของ การฉลองครบรอบ 10 ปีนะผู้ชมนะ ไม่คิดว่าจะมีอัปเดตมานะครับ ซึ่งอัปเดตนี้ไม่ใช่อัปเดตธรรมดาเนี่ย มันมีแจกในส่วนของ skin ฉลามเยอะแยะนะผู้ชมนะ เป็นชุดนั่นแหละ เป็น skin แล้วก็ชุดนะ อันนี้ที่ผมได้มานะครับ จะเป็นชุดของเจ้าตัวนี้นะ แป๊บหนึ่งนะ จะเป็นชุดอันนี้นะฮะ คิดว่าผมว่าเท่ดีอยู่นะ ค่อนข้างเท่เลยนะผู้ชม แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาก็คือตรงส่วนตรงนี้เป็น quest นะ เราต้องทำ quest นะของเจ้าฉลามนะฮะ ทั้งหมดนะ แล้วเราก็จะ น่าจะปลดล็อกตัวนี้แหละ ผมไม่แน่ใจว่าปลดล็อกหรือว่า ต้องปลดล็อกให้มันเป็นซื้อเป็นเงินเหมือนพวกตัวอื่นๆนะ เนี่ยจะเป็นเจ้าตัวนี้นั่นเองนะ ฉลามตัวนี้นะครับ มีชื่อว่าเจ้า Meacha shakjira นะผู้ชมนะ ดูไปแล้วน่าจะเป็น ครึ่งฉลามครึ่งก็อดซิลล่านะผู้ชมนะ แต่เป็นหุ่นยนต์นะ คล้ายๆเจ้า Sharkzilla ใน Hungry Shark Evolution นะผู้ชมนะ ก็ คล้ายๆกันเลยนะ ก็ความสามารถก็คล้ายๆกันฮะ เดินบนบกได้แล้วก็ เรียกว่าไงอะยิงลำแสงได้นะ แต่ผมไม่รู้ไอ้ปืนตรงที่อยู่ตรงเนี้ย ไอ้ตรงมือมันเนี่ยมันใช้ทำอะไรนะ ไม่รู้ว่ามี skill อะไรอีกนะผู้ชม อันนี้เดี๋ยวคอยว่ากันทีหลังหลังจากที่เราได้นะ ซึ่งผมอยากจะขึ้นคลิปให้ทุกคนดูนะ คลิปที่ทางเกมเขาโปรโมตตัวนี้มา ก็เห็นแล้วนะ ผมเห็นว่ามันเดินบนบกได้แล้วก็ เรียกว่าไงอ่ะ มันยิงลำแสงได้นะฮะ ก็ ลำแสงของมันก็คล้ายๆตัว เนี่ย คล้ายๆตัวนี้แหละ Dark Magic Shark นะฮะ โอ้เสียงอันนี้หน่อยนะผู้ชม คือช่วงนี้อากาศหนาวนะ เสียงเลยอย่างนี้นะผู้ชม แล้วก็ เรียกว่าไงอ่ะ แบบ เหมือนจะเป็นไข้นะผู้ชม แต่ก็ไม่ใช่นะ เสลดเยอะ <laughs> ก็ สำหรับเจ้า ฉลามตัวนี้เราต้องเก็บไอ้เจ้านี่นะฮะ เป็น พิมพ์เขียวนะผู้ชมนะ น่าจะใช่นะ เป็นพิมพ์เขียวเครื่องมือนะผู้ชม ซึ่งเราต้องทำ quest ไอ้พวกตัวพวกนี้นั่นแหละนะ ให้ได้นะฮะ ซึ่ง ถ้าเราเดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่งนะ เนี่ย ถ้าเราทำนะฮะ มันก็จะได้ทีละหนึ่งทีละหนึ่งใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราทำไอ้3 quest พวกนี้เสร็จ มันจะมี quest พิเศษปลดล็อกขึ้นมานะ เป็น quest อันข้างบนนั่นเองนะ ที่ทุกคนเห็นกันนั่นแหละ เนี่ย quest อันข้างบนจะได้ถึง2อันเลยนะ ก็คือ1ตัวเนี่ยเราสามารถทำ quest แล้วก็ได้ในส่วนของชิ้นส่วนเนี่ย5อันนะผู้ชม 5 อันนะฮะ ถ้าให้ผมคำนวณก็ประมาณใช้ประมาณ 18 นะฮะ 18 นะ 18 ตัว ถ้าเกิดว่าทำให้ครบทั้งหมดนะ ก็ได้ประมาณ 18 ตัวนะผู้ชม ต้องใช้ฉลามประมาณ 18 ตัวในการทำ quest ให้หมดนะ ถือว่าหนักหนาพอสมควรเลยนะท่านผู้ชม ตัว พวกนี้ก็ทำได้นะผู้ชมเห็นไหม แต่มันค่อนข้างที่จะยากนะฮะ เนี่ยได้ตั้ง 10 ล้านนะฮะ 10 ล้านแต้มนะ คือเยอะมากนะฮะผู้ชม คือถ้าเป็นในพวก ถ้าเป็นเนี่ยตัวเนี้ย Dark Magic Shark เนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหานะ เนี่ยสัก100 ล้านก็ทำได้นะ ตัวนี้บอกไว้ก่อน <laughs> คือผมไปทำมาแล้วนะ คือมันทำยากมากนะฮะ อันนี้เนี่ยกินแมงกะพรุนตัวใหญ่เนี่ย คือ มันทำยากด้วย มันหายากด้วยนะครับ ไอแมงกะพรุนตัวเนี้ย มันไม่ได้เกิดง่ายๆนะ คือมันต้องวนรอบๆอยู่ในด่านในไอ้นั้นน่ะเยอะมากเลยนะฮะ เนี่ยคือเก็บเงินอีก200,000โอ้โห อันนี้คือเยอะมากๆคุณผู้ชม มัน เยอะ มันทำยากนะ เพราะฉะนั้นฮะ เราต้อง ใช้เจ้าพวกตัวพวกนี้แหละทำนะผู้ชม มันง่ายๆครับ เนี่ย แต่ตัวนี้ผมไม่รู้ว่าทำยังไงนะ อันนี้คือมันให้เราเก็บไอ้ในส่วนของอะไรไม่รู้อะนะ เป็นมรกตอะไรสักอย่างอะนั่นแหละ 2 อันนะผู้ชม ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเก็บตรงไหน ผมเก็บได้แค่อันเดียวแล้วมันก็ไม่มี ในส่วนของจุด mark หรือสัญลักษณ์เพิ่มขึ้นให้เราเห็นเลย โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าตัวไหนทำได้บ้างนะฮะ ตัวนี้ผมก็ยังทำไม่ได้นะ อันนี้ผมไม่รู้ว่า ผมยังไม่เจอตัวนี้เลยนะ ไม่รู้ว่ามัน ให้กินตัวอะไรเนี่ย ด็อป อะไรสักอย่างเนี่ย ช่างมันเถอะนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้นะ quest ให้เราทำอะไรอ่ะ ทำ400,000เลยนะผู้ชม คือเยอะมากนะ อันนี้ผมซื้อมาเฉยๆนะ แต่ก็ยังไม่เคยได้เล่นนะผู้ชม มา คนที่เล่นมาแล้วก็จะเขาเรียกว่ายังไง ทำได้ไม่ยากนะครับ เพราะว่า มันแบบมีอุปกรณ์ครบแล้วไงนะ ไม่ใช่ว่าเล่นเก่งกว่าหรืออะไรนะ คือเกมนี้มัน คือ มันไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะ คือถ้าของครบกว่ามันก็โหดนะ มันโหดมากเลยนะ ก็ใส่เป็นเซตนี้ให้มันแล้วกันนะผู้ชม บวกฮิวนะฮะ โอเค ประมาณนี้เนาะ ก็สัตว์เลี้ยงอ่ะ สัตว์เลี้ยง 2 ตัว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอาตัวนี้แล้วกันนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ เราเล่นในแปซิฟิกแล้วกันนะผู้ชม ทะเลแปซิฟิก ชอบหน้าปกตรงนี้มากเลย <laughs> ดูเท่นะผู้ชมนะ ผมชอบนะ หน้าปกตรงนี้ดูเท่มากเลย ตัวนี้แบบโอ้โหดูใหญ่มากนะ ก็ไม่รู้ว่าถ้าไปเล่นแล้วมันจะตัวใหญ่แค่ไหนนะ แต่ผมว่าน่าจะ ไม่ใหญ่มากนะผู้ชม เพราะว่าถ้ามันใหญ่ขนาดนั้นต้อง บังหน้าจอหมดแน่นอนเลย เพราะว่าเกมนี้มันยิ่งจะไม่ซูมหน้าจอให้เหมือน Hungry Shark Evolution นะ เอาแหลกเฉย <laughs> เฮ้ยทำไมมันแหลกวะ เดี๋ยว ฮึบ มาให้เราเก็บแต้มด้วยนะฮะ อันนี้มันให้เรากินตัวอะไรก็ไม่รู้นะ เนี่ยคือไอ้พวกตัวพวกเนี้ย คือถ้าใครเล่นฉลามตัวใหญ่ๆ มาแล้วเนี่ยจะเริ่มกลับมาเล่นตัวเนี้ยไอ้พวกตัวเล็กๆพวกนี้จะรู้นะครับว่า แม่งกูรัดขึ้นง่ายมากนะผู้ชม กูรัดขึ้นแบบเร็วมากนะ ถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่เล่น Hungry Shark Evolution อย่างแรกเลยคือมัน ไม่มีด่านให้เลือกแบบเกมนี้ไง เกมนี้มันแบบมันด่านแบบสนุกกว่านะแล้วผม รู้สึกชอบมากกว่านะ ภาพก็สวยกว่าด้วยนะ ภาพก็สวยกว่าแล้วดูฉลามมันไม่เวอร์ไปอ่ะศัตรูฉลามที่มันแบบ เพิ่มเข้ามามันก็ดูแบบโหดจนน่ากลัวเกินไปนะบางทีอ่ะใช่ คือมันน่ากลัวมากเลยนะผู้ชม คือมันฉลามตัวใหญ่ๆที่มันอัปเดตใหม่เข้ามามันจะเอาเข้าไปใน map หมดเลยนะคือมัน ไม่เว้นอ่ะ <laughs> มันเอาเข้ามาหมดเลยคือถ้าเราอยากจะสู้ให้ได้ทุกตัวเราก็ต้อง มีฉลามตัวล่าสุดเท่านั้นนะผู้ชม โอเคจังหวะนี้เราต้องเก็บเงินนะฮะ 2,000 โกนะ โอ้แสบหูจังวะ โอ้ <laughs> ใส่หูฟังอยู่นะ 400,000 point นะ 400,000 แต้มนะผู้ชม ก็ไม่ยากนะอันนี้ก็ถึงแล้วนะฮะในส่วนของ เควสสะสมตังค์นะโอ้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 ย แป๊บหนึ่งอันนี้พังได้ฮะ เอาทำไมพังไม่ได้วะเอา ออกมา เอา เอา ไปอยู่ในกรงทำไม คนเรานี่ก็แปลกนะ <laughs> ไม่ใช่เลย ไอ้ quest นี่มันให้เราทำอะไรวะกินอะไรวะ นี่ไงได้ 28% แล้วนะให้เรากินตัวอะไรวะ ไม่ได้สังเกตเลยเนี่ยมันให้เรากินตัวอะไร เอาตาย ไอ้พวกตัวพวกนี้มันกัดแรงชิบหายเลยผู้ชม เอาใหม่เอาใหม่ ผมไม่รู้นะว่ามันตัวแต่ละตัวมันชื่ออะไรบ้างนะ มันให้เรากินแน่ๆแหละที่เรารู้อะ ว่าแต่ไม่ใช่ปลาหรือว่าเป็นเต่าหรือเป็นปูวะหรือว่าตัวอะไรวะ 32ละเอ้ากินอะไรวะ กินตัวอะไรวะ กินตัวนี้เหรอ อ่ะ36ละเอ้าวัด เดี๋ยว รู้ว่ากินปลาสีฟ้าเมื่อกี้น่าจะใช่ปะ ปลาดอลลี่เหรอ เพิ่มมา 48% เดี๋ยวไม่เรากินอะไรกันแน่เนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ปลาตัวนี้ก็ไม่น่าใช่นะ เรากินน้ำปลาอะไรวะ ขึ้นยังเนี่ย36แล้วเดี๋ยว สรุปมันให้เรากินอะไรเนี่ย ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะ อ่ะ คือมันมีปลาตัวหนึ่งอะที่ให้กินฉลามด้วยกันนะ100ตัวนะผู้ชม ซึ่งเป็นฉลามมันหายากนะ คือมันไม่ได้หายากมากขนาดนั้นหรอก แต่คือไอ้ที่หายากคือฉลามที่เรากินได้อะหายากนะผู้ชม เพราะเป็นแค่ฉลามไซส์ M ไง มันกินฉลามได้ไม่ค่อยเยอะนะผู้ชม ไม่ใช่ฉลามแบบไซส์เครื่องหมายตกใจนะผู้ชม สรุปมันให้เรากินตัวอะไรกันแน่วะ มันคือตัวอะไรอะผู้ชม ใครรู้ก็บอกด้วยนะ คอมเมนต์บอกด้วย เริ่มไม่แน่ใจนะ ให้กินตัวอะไรกันแน่วะ ให้เรากินปลาตัวเล็กๆเหรอหรือว่ายังไง ไม่ค่อยเข้าใจนะผู้ชม งงนิดนึง นี่ไงเพิ่มอีกแล้ว ไม่ได้สังเกตเลย <laughs> เอาเป็นว่ากินมั่วๆไปเรื่อยๆแล้วกัน คือแบบถ้าใครว่าแบบเราทำมั่วๆไปก็ได้เดี๋ยวมันก็ได้เองอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องแบบ อ่านออกนะแต่ พูดจริงๆอะคือในเกมเนี้ยปลาบางตัวคือมันไม่ออกมาให้เราเห็นง่ายๆไง คือนั่นแหละประเด็นหลักเลย เราไม่ได้เห็นมันง่ายๆอะผู้ชม คือแบบบางทีมันชอบไปซ่อนอยู่ในหลืบอะอย่างเช่น บ๊อบฟิตอะอะไรวะบ๊อบฟิตใช่ปะชื่ออะไรก็ไม่รู้อะ ไอปลา หน้าผีอะผู้ชม ที่หน้าตาเหมือนคนอะนั่นแหละตัวกลมๆขาวๆอะ เมกาลัดด้วยนะเนี่ยนั่นไงไอพวกฉลามพวกนี้เศษค่า เดี๋ยวได้ quest เท่าไหร่ละ 92% ละ ให้เรากินตัวอะไรกันแน่วะโอ้ เสียงรถสุดยอด แม่งขนาดผมใส่หูฟังอยู่นะแม่งเสียงรถยังเข้ามาได้เลย ถึงยังวะ โอ้96โอเคครับเสร็จแล้ว มาพอเสร็จแล้วก็เลิกเล่นฮะ โอเคก็เราทำครบแล้วนะผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวลืม <laughs> มันมี quest พิเศษอยู่นะผู้ชมเดี๋ยวเราทำให้ครบเลยดีกว่านะ ท่านผู้ชมรู้สึกว่านี่ฮะ quest ของมันนะฮะมันบอกว่าให้ทำอะไรสักอย่างเนี่ยให้เก็บอะไรสักอย่างนะฮะในแปซิฟิกนะ ก็ทุกคนจะเห็นนะฮะสัญลักษณ์ วงกลมนะผู้ชมนะตรง คล้ายๆแบบประตูมิตินะผู้ชมนะอยู่ตรงเนี้ย มันเป็น mark เอาไว้นะผู้ชมนะ ก็เราไปดูดีกว่านะครับว่ามันให้เราทำอะไรนะ รู้สึกว่ามันจะให้เราเก็บเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยนะเดี๋ยวแป๊บนึงอยู่ไหนวะ เดี๋ยว เฮ้ยมันอยู่ลึกยังเลย เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยผู้ชมเห็นไหม ปุ๊บเก็บมา ให้เรากินอะไรเอ่ย ให้เราทำอะไรวะ ให้เราเก็บ2อันอีกแล้วหรือว่ายังไงไม่เข้าใจ อย่างวะ ผมทำอะไรวะ ไอ้นี่ผมไม่รู้จริงๆนะ ไม่แน่ใจอ่ะผู้ชม ลองเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะผู้ชม นี่ผมไม่รู้จริงๆนะต้องขอโทษด้วยนะคือผมแบบ ไม่เก่งภาษาอังกฤษจริงๆอ่ะถึงขั้นแบบอ่านไม่ออกเลยก็ว่าได้นะ แต่ก็พอรู้แค่เป็นบางคำอ่ะนะ อ๋อมันจะมีระเบิดอย่างนี้เหรอ ระเบิดที่มันอันนี้หรือเปล่าวะ ให้เราเก็บหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะเนี่ย นี่ผมทำอะไรวะอ๋อนี่ไงได้แล้ว เรียบร้อยแล้วนะผู้ชมนะ อ่ะเสร็จแล้วถึงเวลาที่เราต้องออกกันจริงๆแล้วนะผู้ชม เควสง่ายๆใช่ไหมผู้ชมคือผมว่ามันก็ค่อนข้างง่ายแล้วผู้ชม ถ้าอ่านภาษาอังกฤษออกก็น่าจะง่ายๆแหละนะแต่ผมอ่านไม่ออกนะผู้ชมก็เลย ยากนิดหนึ่งแต่ผมจะพยายามแบบ ทำภารกิจให้หมดนะแล้วก็มารีวิวเจ้าฉลาม ตัวนี้ให้ดูนะผู้ชมนะ สำหรับเจ้า Meacha shakjira นะผู้ชม เดี๋ยวใช่ปะ คิล่า ชาคิล่า <laughs> ผมอ่านผิดมาตลอดเลยเหรอชาคิล่านะผู้ชมคิล่าหรือคีล่าก็ได้นะอันนี้จะอ่านแล้วแต่จะอ่าน โอเคช่างมันนะฮะแต่ว่าเนี่ยผู้ชม <laughs> อันนี้ตัวเลขมันบักนะไม่ต้องสนใจเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ เนี่ยผู้ชมเห็นไหม ค่าบูทมันถึงพันแล้วนะไอตัวเนี้ยสำหรับเจ้าตัว Meltdown Shark นะผู้ชมนะอุ้ยอ่านออกด้วย <laughs> ไม่ใช่หรอกจำชื่อได้เฉยนะผู้ชม ไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะฮะผมลองไปอัพดูก็รู้สึกว่า boost มันเพิ่มขึ้นนะผู้ชม เพิ่มตอนแรกมันตันแค่999ใช่ไหมตอนนี้มันเพิ่มขึ้นเป็น พันเลยนะผู้ชมนะ แสดงว่าน่าจะเกมน่าจะมีตัวใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาอีกแน่นอนแหละนะ นอกจากตัวนี้แล้วน่าจะมีตัวอื่นอีกนะผู้ชมนะ ก็โอเค นะผู้ชมนะก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะอย่าลืมไปทำ quest กันด้วยนะครับนะ ใครที่เลิกเล่นไปแล้วก็ลองกลับมาเล่นได้นะผู้ชมนะผมว่า มีฉลามตัวใหม่ฮะแล้วก็มี skin ปลาฉลามแจกมากมายเลยผู้ชมนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย